วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจ รับใช้ประชาชน กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแม่หนูเพียรชัยแสนฤทธิ์เกษตรกรผู้เปลี่ยนแนวคิดจากที่ไม่เห็นความสำคัญของการทำเกษตรทั้งที่มีที่ทำกินพร้อม กลายมาเป็นเกษตรกรที่ภาคภูมิใจในอาชีพ และสร้างผลผลิตคุณภาพเยี่ยม จนเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าอาชีพเกษตรกรสามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้ครับ
เราไม่รู้จะทำอะไร เราก็ต้องหันมาพึ่งเกษตร แล้วแล้วเราก็มีหลานด้วย ถ้าเราไปรับจ้างเหมือนก่อนใช่ไหม ไม่มีใครดูแลหลาน ลูกก็โตหมดแล้ว เขาก็ไปทำงานของเขา เขามีครอบครัวใช่ไหม แต่เขาก็ส่งเงินมาให้ดูแลลูกเขาอยู่ แล้วก็เอาเวลาให้ครอบครัว เราอยากอยู่กับครอบครัว เราก็เลยมาปักหลักทำเกษตร
ลูกๆมาช่วยทำเกษตรด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าคนหนึ่งอยู่ขอนแก่น คนหนึ่งอยู่อุดร คนคนโตขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อุดร คนเล็กทำงานร้านอาหารอยู่ขอนแก่น มีครอบครัวหมด เขาก็หาเลี้ยงตัวเขาเองเนาะ ส่วนพ่อแม่เขาก็ว่าเราแข็งแรงอยู่ เราก็หาได้ เดือนหนึ่งเขาก็ฝากมาให้ทีละพันสองพัน <laughs> พอค่าน้ำค่าไฟ <laughs> แต่เรามีของเราเขาก็บอกว่าแม่ก็ทำเกษตรอยู่ เป็ดก็มี ไก่ก็มี ตอนนั้นเลี้ยงกบด้วย กบก็มี แม่ก็ขายกบ แม่ก็มีรายได้ บางทีลูกก็ขอเราด้วย <laughs> เขาไม่พอใช้แล้วเขาก็ขอเราด้วย
คิดจะปลูกพืชอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ไม่รู้จะปลูกอะไร แต่แต่ดูดูก่อน เขาแนะนำมาให้เราปลูกฟักทองไอ้ที่ลูกเล็กๆ เขาว่ามันได้ผลดี ตอนนั้นเอามะละมาลง เราเราดูในในรูปซองใช่ไหมรูปภาพ มันจะลูกแค่นั้นแต่เรามาปลูกมันได้แค่นี้ <laughs> ไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลเลย ก็เลยดินเราไม่ถูกกับมะละ เราก็ต้องดูดินก่อน เราปลูกเราเราไม่ใช่ว่าเราจะปลูกทุกอย่างได้ เราต้องดูดินของเราก่อน ดินเราปลูกเออปลูกอันนี้สวยดี ได้ผลดี เราก็ปลูก ถ้ามันไม่ได้ผล เราก็เอาอย่างอื่นมาลอง แม่ว่าจะปลูกอะไรกระดิ่ง เขาเรียกกระดิ่งฮะ พ่อว่าอ๋อไม่ต้องลองหรอก คนไม่นิยม เราก็ปลูกตามความนิยมของของหมู่บ้านเราด้วย บวบคนกินดี คนรับประทานดีเห็นไหมขายขายดีไม่ไม่ไม่กระดิ่งแล้วไม่ค่อยได้ขาย ส่วนมากมีผักกาด กวางตุ้ง ผักบุ้งจีน ที่ตลาดบ้านเรารองรับแล้วคนในหมู่บ้านเรารับประทานบวบ หอมชี ต้นหอม สลัด พริกเออพริกแล้วก็ปลูกพริกเสริมด้วย ข้างๆ มะเขือ ถ้าบวบเรายังไม่ขึ้นสูงเราก็ปลูกผักตามแปลงบวบแต่หน้านี้มันทำอะไรไม่ได้มาก มันหน้าฝน <laughs> หลังฝนอีกเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานี่ เอาเลย ทุกอย่าง มีหอมบ้างมีผักบุ้งบ้าง เราลงได้หมด ที่ว่างๆมีตรงไหนว่างเราทำหมดถ้าถ้าหมดฝนแม่จะปลูก หอมหอมชี กวางตุ้ง แม่จะเอาพริกลงด้วยข้างๆ ตอนนี้ก็ลงแต่มันมันถูกฝนมันตายหมดแม่กำลังเพาะอยู่เขือเทศเออเขือเทศ อาชีพของแม่นี่แหละทุกอย่าง ตลาดมันรับของพวกนี้ได้ ถ้าปลูกอย่างอื่นไม่มีตลาดรองรับ เราก็ไปขายเองขายเองก็ยาก เราไม่มีเวลา เพราะว่าเราต้องไปรับหลาน หลานเรายังเล็ก ก็แค่นี้เราก็มีความสุข
ดูจากรอยยิ้มแล้ว แม่หนูเพียรต้องมีความสุขกับชีวิตเกษตรกรมากๆเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ถ้าจะเรียกว่า ความสุขมันก็ความสุขความทุกข์เราก็มีความสุขเราก็มีแต่ เราไม่ได้คิดมากสบายสบาย ลูกเราก็มีเป็นครอบครัวหมดแล้วแต่งงานหมดแล้วนี่คือความสุขของแม่ที่ลูก มีครอบครัว มีความมีงานทำ แล้วเราก็อยู่บ้าน พ่อพ่อบ้านแฟนแม่สามีของแม่ ก็ดีแล้วทำด้วยดีตลอด ก็มีคนรัก คนรอบข้างก็ เวลาไม่มีอะไร มาหาเรา เราก็ให้เขาเวลาเราไม่มีอะไรเราไปหาเขาเขาก็ให้แบ่งปันเรามากินแล้วก็มีความสุข ไม่ได้ทุกข์แต่แต่นี่เราก็มี <laughs> เวลาเวลาเราจะใช้นี่เราก็ทุกข์อยู่ <laughs>
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนตอนไหนมีความสุขมากกว่ากันครับ
ก็ เหมือนเหมือนกัน <laughs> มันเป็นงานแต่งานงานก่อสร้างมันไม่ใช่งานอิสระเนาะ มันเป็นงานที่มีคนคุมมันงานเกษตรของเรามันเป็นงานอิสระ วันไหนเราไม่มีเวลามาดู เราก็ไม่มาก็ได้แต่ส่วนมากเราก็ทำอยู่กับสวนเราก็มีความสุขทุกวัน บางวัน ลืมกลับบ้าน <laughs> เราทำเรายุ่งอยู่กับสวนเราไม่มีเวลาดูบางวันลืมไปรับหลาน
และพ่อสมศักดิ์ล่ะครับ ทุกวันนี้มีความสุขมากแค่ไหน
คือความสุขมีครับ เพราะว่าได้อยู่กับลูกกับเมีย ได้อยู่กับลูกกับหลาน <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แต่พอบวบขึ้นมาแล้วก็เจ็บบวบเจ็บอะไรขาย ได้แต่ได้ทุกวันแต่ไม่ได้มาก แต่ได้ทุกวัน ก็ มีความสุขดีนะ มันอยู่กับ ที่บ้านของเรา
แม่หนูเพียรพูดถึงพ่อสมศักดิ์หน่อยสิครับ
ประทับใจพ่อเรามีงานใช่ไหมเราทำอย่างนี้ใช่ไหมเราเราปลูกบวบใช่ไหมพ่อจะรู้หน้าที่ของตัวเอง เราไม่ได้แบ่งกันถ้าพ่อทำอย่างนี้ แม่ก็ทำอย่างอื่น แต่ ถ้าถ้าทำไม่ได้พ่อก็เรียกให้แม่ไปช่วย ถ้าเป็นไถไถกบพรวนดิน พ่อพ่อรู้หน้าที่ของตัวเองว่าพ่อจะทำอะไร แม่ก็รู้หน้าที่ของตัวเองว่าแม่แม่จะทำอะไร เพราะว่าถ้าถ้าเป็นไถพรวนดินแม่ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม ถ้า ถ้าเป็นไปพรวนดินไอ้ตรงหลุม แม่ทำได้ ใส่ปุ๋ย หน้าที่ของแม่คือใส่ปุ๋ยพรวนดินหลุม ของบวบหน้าที่ของพ่อคือดูแล ไอ้พื้นดินที่มีหญ้ารก พ่อจะทำ พ่อจะไถกบ หน้าที่ใครของหน้าที่มัน เวลาแม่เข้าแปลงผักพ่อก็ พ่อก็รู้ของพ่อพ่อก็เข้าแปลงบวบ <laughs> แล้วก็แบ่งปันแม่ก็ภูมิใจที่พ่อทำ ไม่บ่น เราก็เหนื่อยด้วยกันทำด้วยกัน เวลาอาหารเที่ยงแล้วก็ พักเที่ยงกินข้าว บางบางวันเราก็มีเวลานอน <laughs>
เป็นชีวิตที่สุขแบบพอเพียงจริงๆนะครับ
เราอยู่แบบพอเพียง มีอะไรเราก็ ทานอ่ะนะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องซื้อ เราก็อยู่ได้ มีเป็ดเราเลี้ยงเป็ด เราก็กินเป็ดเราเลี้ยงไก่ไข่เราก็กินไข่ของเรา ส่วนมากไม่ต้องขายก็ได้เอาไว้กินไว้แบ่งลูกแบ่งหลานกิน
การทำเกษตรเปลี่ยนชีวิตแม่หนูเพียรยังไงบ้างครับ
เรามีที่ ถึงไม่มาก แต่เราก็ ทำได้ ขอให้เรามีความสุข มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราเอง
ผมรับรู้ได้ถึงความสุขที่อิ่มอยู่ในรอยยิ้มของแม่หนูเพียรตลอดการพูดคุยกันในวันนี้และเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงสัมผัสได้เช่นกันและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่มีความสุขแบบพออยู่พอกินรู้จักพึ่งพาตนเองขยันหมั่นเพียรและรู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่นของครอบครัวชัยแสนฤทธิ์ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกเหล่านี้ได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเราทำการเกษตรของเรามันสมบูรณ์นะครับมีทุกหน่วยนะครับ ทั้งพืชและสัตว์นะครับ เราก็จะ มีความยินดีที่จะให้พี่น้องของเรามาศึกษาเรียนรู้ วิธีการต่างๆในการทำเกษตรของเรานะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนครับพืชนั้นก็มีความจำเป็นก็คือพวกอาหารของพืชและก็ยาปราบศัตรูพืช ที่สำคัญนั้นก็อยากจะเน้นทางด้านเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะเคมีนั้นมันอันตรายนะครับไม่มีความสุขเลยในการทำเกษตรเคมีครับ